ประคับประคองเมียสุดที่รักไป ลงนั่ง
เอ็มทำไมเอ็มทำบ้านโลกนะ
เอ็มหาโทรศัพท์ไม่เจอเอ็มหาโทรศัพท์ไม่เจอ
โทรศัพท์อยู่นี่เลย โทรศัพท์
เดี๋ยวแสงจะหมดแล้วเล่น
โอ้ โห ขอบคุณนะ
แล้วก็ดึงสายมา
เดี๋ยวนะโทรศัพท์
ดึงมาตึ๊บ อายุครับอันนี้เป็นโป๊ะครับนะครับ
ฮัลโหล
อายุครับ
ไม่ใช่
เอ็มร้องไห้ทำไมเอ็มเป็นอะไร
เอ็มไม่เอาอะไรกับใจนะนิ่ม
เอ็มไม่เอาอะไรแต่นี่ขอบใจนะที่หลังไม่ต้องโทรเข้าเครื่องเอ็มโทรเข้าเครื่องผู้หญิงเข้าใจไหม
เอ็ม
ได้ค่ะ
ตึ้งให้เราปึ๊บโอ้ชัดมากเป็นนักแสดงเล่นชัดมากตึ้งมองหน้าตึ้ง
เอ็มนี่ไม่เอาอะไรนะ
เอ็มไม่เอาอะไร ขอบใจนะนิ่ม พอทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะปุ๊บ